สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านนอกสเมนต้ามีแกงไก่ใส่วุ้นเส้นมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ เนื้อไก่ค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำนิ่มแล้วค่ะ ใบกะเพราค่ะ พริกแกงเผ็ด ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดจนกระทั่งพริกแกงเผ็ดมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่ไก่ตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดไก่และพริกแกงเผ็ดให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ ใส่น้ำ และให้คุณรอจนกระทั่งน้ำแกงเดือดโดยไม่ให้คนค่ะ เมื่อน้ำแกงเดือดและไก่สุกแล้ว ให้ใส่ผงปรุงรสรสไก่ตามลงไปค่ะ ชิมรสแกงถูกใจคุณแล้วให้ใส่วุ้นเส้นตามลงไปค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่ใบกะเพราตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ตะหลิวคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ให้คุณตักแกงไก่ใส่วุ้นเส้นใส่ถ้วยและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ